เกือบตุยกลางอากาศแล้วให้อย่างนั้น <laughs> แต่เป็นเทคนิคทั้งหมดนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกอาจารย์ก็จะใช้เคดิดะนะคะ ในการรองพื้นก่อนทำเคมี สรุปว่างานฟอกไม่ได้น่ากลัวแล้ว ถ้าเกิดเรามีเทคนิคดีๆนะคะ ก็คือเคราตินตัวนี้ สามารถใช้ได้ทั้งเป็นงานยืดเคราติน แก้ปลายผมช็อต ฟอกก็สามารถทำงานได้แล้ว ทุกคนก็ลืมเทคนิคเก่าๆไปว่าเคราตินมันไปปิดกั้นเส้นผมใช่ไหมคะ ปกติ อันนี้เห็นไหมคะ อยากให้ทุกคนสัมผัสมาก เพราะว่าเส้นผมไม่มีแบบช็อตเลย จริงๆนางแบบหนูนึกว่าเป็นสีแฟชั่นปกติ เมื่อกี้ก็พอรู้ก็ตกใจนิดนึง มันยกระดับได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นไงคะเออ
ช่างช่างร้านบางร้านยังไม่กล้าทำเลยค่ะ
อืม
บอกว่าไม่กล้าทำ
เขาไม่ ไม่รับทำเอางี้ดีกว่า
ไม่ทำเลย
ไม่ทำเลยเออ
ไม่ทำเลย
ถ้าจะทำก็คือจะต้องน้ำตาลธรรมชาติปิดดอกสภาพเดิมเลย
อืม
เขาไม่รับทำไม่รับทำไม่กล้าทำด้วย
ขวดนี้วันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ตุ๊กเป็นเซ็ตเซ็ตเท่าไหร่คะ
เอ่อคำว่าเซตก็หมายถึงว่า one thousand บาทนะคะก็มี
อืม มี